กลัวจนตัวสั่น กลัวจนหัวหมุน กลัวจนตัวยืด กลัวจนต้องเต้น แต่สิ่งนี้ทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะนี่คือเสื้อ I'm Noob เวอร์ชันฮาโลวีน ใส่เองกลัวเองนักเลงพอ จำหน่ายเฉพาะช่วงฮาโลวีนภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ปกติลดทันที 5% ที่ Shopee ที่ร้านไวบออนที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ชีวิตของเรานะครับก็อาจจะเหมือนกับเหรียญ มีทั้งดีและร้าย เหรียญมี2ด้านเสมอ มีทั้งหัวและก้อย ที่เกริ่นมาอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า map นี้นั้นคือการโยนเหรียญนะครับ โยนเหรียญยังไง เหรียญอยู่ตรงไหน ไม่มีเหรียญ แล้วผมจะโยนยังไง นี่คือชื่อ map นะครับ ได้โปรดออกหัว แล้วไหนคือเหรียญ หรือว่าต้องเปิดตรงนี้ ไม่ใช่ เหรียญอยู่ตรงไหนล่ะ ไปรับเหรียญก่อนเหรอ ที่ craft อ๋อ นี่คือ craft เหรียญ มีเหรียญต่างๆที่ craft ได้ อ๋อ เกม lag ครับ ผมกดตรงนี้ไปตั้งนานแล้วนะ อันนี้คือกระเป๋า อ๋อ เหรียญอยู่ตรงนี้ อ๋อ equip ก่อน ได้คลิกละ 5 บาท cooldown 2 วิ หัวคือคูณ 2 ก้อยคือ 0.5 โอเคครับผมใส่เหรียญมาแล้ว นี่คือเหรียญเริ่มต้น เหรียญนี้คือเหรียญนำโชค อย่างที่บอกฮะ ชีวิตของเราเหมือนเหรียญนะครับ ย่อมมี 2 ด้านเสมอ คือด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็ได้ครับผม หยิบเหรียญออกมาอ๋อนี่เป็นไง ออกก้อย แล้วได้เงินไหมได้เงิน 3 บาท เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงคือนะฮะ โอเคครับผม มันมีเสียงตะโกนอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ถ้าหัวได้ 10 บาทเหรอ อ๋อ โอเคครับ คือเมื่อกี้เนี่ย เหรียญนี้คลิกละ 5 บาท ถ้าเป็นหัวก็คูณ 2 เป็นก้อยคูณ 0.5 เข้าใจแล้ว คูณ 0.5 ก็เลยได้ 3 เมื่อกี้ ต้องออกหัวเท่านั้น ออกหัวได้ 10 50% นะอ่ะฮะ เก็บเงินไปเรื่อยๆออกก้อยก็ได้เงิน แต่ได้น้อยลง เราได้เงินมา 178 บาท 178 บาทซื้ออะไรได้บ้าง ที่ craft คือต้องใช้อะไรครับ อ๋อ ใช้เหรียญ อ๋อ คือเรายังไม่มี อ๋อ ใช้ 10,000 เหรียญ ใช้ 1,000 เหรียญ ใช้ 1,000 เหรียญแล้วก็ใช้ 1 เหรียญ เพื่อ craft มาเป็น Gigantic Coin มีเหรียญต่างๆ มากมายให้เราเลือก craft เหรียญ Nyan Cat ก็มี Nyan Cat ก็ต้องใช้อันนี้ อันนี้ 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 โอเคครับ แล้วก็อย่างอื่นล่ะ ถ้าเกิดเราได้เงินมาแล้วเราไปซื้ออะไรตรงไหนยังไง ที่ craft ไม่น่าจะใช่ ที่ร้านค้า 100 โล 10 โล 1,000 อ๋อ เอาเงินมาสุ่ม สุ่มเหรียญ อันนี้คือเหรียญที่ต้องสุ่ม ได้ Jelly Coin Jelly Coin คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ 1 ใน 8 Jelly Coin โอเคครับ ได้เงินมาเพื่อเอามาสุ่มเหรียญ มันก็จะเป็นเหรียญที่ดีขึ้นใช่ไหม Jelly Coin เนี่ยได้ 10 บาทต่อ 1 คลิก cooldown 2 วิเหมือนเดิม ถ้าเป็นหัวคูณ 3 ถ้าเป็นก้อยคูณ 0.5 อ่ะ แล้วเหรียญก็จะเปลี่ยนไป เหรียญเปลี่ยนเป็นสีม่วงอันนี้อ่าฮะเป็นไง ได้หัวอีกแล้ว 30 บาท 30 บาท มีเป็นหน่วยอันนี้ด้วยฮะ ผลไม้หรือสักอย่างหนึ่ง ถ้า emote นี่ก็คือ insane อ๋อซื้อเลย โอ้โอ้มีท่าในการโยน โอ้โห เท่มาก อันนี้คือแบบจน อันนี้คือแบบ warming up gambler โอเค แล้วเหรียญคือซื้อได้ไหม ไม่น่าจะได้ ดูท่าทางน่าจะเหมือน RNG คือซื้อเหรียญไม่ได้ต้อง นี่คืออะไร50อะไรเมื่อกี้อ๋อ50 spin 50 spin เมื่อกี้ Roblox ช่วงนี้ lag มากเป็นอะไรก็ไม่รู้ สรุปที่ซื้อเมื่อกี้คือ โอ้ไม่รู้ซื้ออะไรเมื่อกี้ฮะ อ่ะสุ่มมาอีก1 roll Waffle Coin อีก1 roll Leaf Coin โอเคครับอ๋อเข้าใจแล้วที่ craft ตรงนี้คือจำนวนเหรียญที่เราได้มาเมื่อกี้ไง เก็บมาเรื่อยๆจนกว่าจะครบ <laughs> แล้วก็เหรียญก็คือโอ้ได้อะไรเนี่ย Waffle Coin ได้ 10-15 ต่อ1คลิก cooldown 2วิถ้าหัวคือคูณ2ก้อยคือ 0.5 เอกับอันนี้10หัวคูณ3เลยนะ อันนี้5อันนี้7-10ผมว่าอันนี้ดีกว่า ยังไงนี่ก็ยังดีกว่าอยู่อ่ะมา นั่นแหละ อ่าฮะ มันเหมือนอันนี้นะเหมือนอะไรนะ ING นะครับ คือสุ่มไปเรื่อยๆแต่อันนี้คือเก็บเงินจากการสุ่มหัวก้อย โยนเองได้เงินเองเก็บเงินเองเพื่อเอาไปซื้อเหรียญที่ดีขึ้นมาอัปเกรด การโยนเหรียญอัปเกรดท่าทาง เราใช้100ในการสุ่ม1ครั้ง ไม่มี game pass มีแค่อันนี้ auto flip ผมว่าระหว่างนี้ที่ได้เงินมาก็คือเปิดไปเลยดีกว่าครับจะได้รู้ว่า ได้หรือไม่ได้ join group อ๋อถ้าเกิดคูณ10คือต้อง join group อ๋อโอเคสุ่มได้ทีละหนึ่งอ่ะสุ่มไปทีละหนึ่ง cardboard สีฟ้าน่าจะเป็นระดับ rare ปกติ basic coin ถ้าจะ craft คือต้องเปิดเยอะๆเลยฮะ เปิดเพื่อมารวมเอามา craft cardboard เข้าใจแล้วคือถ้าเกิดแบบนี้ก็คือเราสามารถใช้ auto click กดได้ ถ้าได้เหรียญเยอะๆแต่ต้อง join group ก่อนไม่อยาก join group แล้วกรุ๊ปเยอะมาก cardboard โอ้อะไรเนี่ย โอ้มีแต่เหรียญแบบธรรมดา เนี่ย basic ได้มา6อันอันนี้อันนี้โอ้อันนี้25แต่คูณ2อันนี้10คูณ3ก็คือ30อันนี้25คูณ2 50เฮ้ยอันนี้ดีกว่า plate coin ดีกว่าครับ ถ้าออกเป็นหัวคือได้เยอะกว่าถ้าออกเป็นก้อยคือก็ยังเยอะกว่าอยู่ดี นะเห็นไหม มันคละไปมันคละ เราก็ต้องซื้อไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆ cat coin อันใหม่อันใหม่ jelly coin silver coin โอ้ โอเคมาดูหน่อย ดีขึ้นไหม cat coin ครับ35 cooldown 2วิ เอ๊แต่ว่าคูณ2เทียบกับอันนี้อันนี้ดีกว่านะ เท่ากันเท่ากันโอ้อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า เพราะว่าคูณ2เป็น70ออกก้อยคือเหลือ18ออกหัวได้70แล้วก็เมื่อกี้ silver คือ โอ้อันนี้75ครับ คูณ2ก็คือได้150 intermediate ครับผมอันนี้ดีกว่าฮะ เมื่อกี้ที่ซื้อคือ game pass สุ่ม50ครั้งแต่ว่าเงินเราไม่มีไง ไม่ได้ซื้อเงินซื้อการคูณ50ครั้ง เข้าใจแล้วทีนี้ก็รอเงินก่อน 5,000 เดี๋ยวมาซื้อ โอ้แต่การ craft นี่น่าจะยากมากต้องเปิดสุ่มไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้เลย Galaxy Coin แต่ได้เหรียญเยอะ อ่ะ 5,000 และมา คูณ50โอ้โหมาทีเดียวอย่างนี้เลยเหรอ What ได้บอมครับเป็นระเบิด 75-100 อันนี้เยอะกว่าฮะ มีอัตราการแปรผัน 75-100 แต่คูณ 2 เหมือนกัน อันนี้คือ Gold Coin 50-75 คูณ 1.5 อันนี้น้อยอย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรมีอันนี้แหละดีที่สุดตอนนี้ แต่มันก็จะได้เหรียญมาเร็วขึ้นเพราะว่าเปิดมาทีละ50แต่กว่าจะได้10,000เหรียญ Basic Coin โอ้โห ออกหัวได้100กว่าครับ160ออกก้อยได้50 40แล้วแต่ โอเค 5,000 มาสุ่มอีกรอบหนึ่ง ไม่มีอะไรพิเศษเลยครับเหมือนเดิม เหมือนเดิม ในระหว่างนี้ไปดูหน่อยมีอะไรบ้างแถวนี้ นี่คืออะไรต้นไม้ทำไมเป็นอย่างนี้ นี่คืออะไรครับ โอ้ what chance lightning coin อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นโลที่ใช้เหรียญ10,000ครับใช้10,000เพื่อสุ่มตรงนี้แต่ว่ามีโอกาสออกมาเป็นตรงนี้ มีโอกาสออกมาเป็น basic เหมือนกัน <laughs> จาก 5,000 ที่สุ่มได้50ครั้งแต่คือ10,000สุ่มได้ครั้งเดียวลองดูดีไหมอะถ้าเป็น basic coin นี่คือแบบเสียเปล่าเลยนะ 10,000แล้วครับ มา1 2อ้าวอ๋อเลเวลต่ำต้องเลเวล5ก่อนโอ้อะไรเนี่ยอุตส่าห์ลงมาโถเอ้ยว้าไป spawn อ๋อ enchant คือ ถ้าเหรียญอันนี้ล่ะ enchant ได้ไหม ใช้อะไร enchant ล่ะ เฮ้ย enchant ได้ ครับผมได้อะไรมา ได้ flash 1 flash 1คือ flash 1 coin อ๋อเป็น skill อันนี้คือ speed บวก 5% ครับโอเค ได้มา 15,000 มาตรงนี้เลย roll มา50อะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูทีเดียว roll มาอีก50ยินหยางหรือเปล่า แล้วก็อีก50เหมือนจะได้ของดีมาครับแมกมาครับมีแมกมาด้วย มีอะไรบ้างยินหยางฮะยินหยาง400ต่อคลิกครับผมคูณ2มาเลยฮะระดับ epic เจ้าแมวเหรียญทองเหมือนเดิมระเบิดอันนี้คือ magma coin 100 100คูณ2ยินหยางดีกว่า400คูณ2หรือว่าคูณ 0.5 แล้วแต่หัวหรือก้อยต้องออกหัวเท่านั้นดีมากอ่ะผมอยากซื้ออันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่กดผิด อ่ะไม่เป็นไรซื้อไปแล้ว <laughs> ผมจะซื้อ emote หน่อย กดซื้อมาแล้วได้อะไรบ้างก็ได้อันที่ยังเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรใหม่ ซื้อ emote หน่อย emote อันนี้ ขอท่านี้หน่อย เรียบร้อย นี่นี่นี่อย่างเท่ ก็คือก็สุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหม emote ก็ทำท่าไป โอเคครับ ได้มา 22,000 ฮะ สุ่มต่อเลยครับ 50 50 50 50 ได้อะไรบ้าง เหรียญ ยังยินหยางเหมือนเดิม What 50 50 50 50 แล้วก็ 50 แล้วก็ 50 ดูสิ โอ้ Gambler Call ครับ <laughs> ให้เงิน 500 ถึง 1,000 ต่อคลิก ให้คูณ 3 เลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นก้อยเนี่ยคือคูณ 0.33 โอ้ น้อยกว่าเดิมโอ้ออกหัวให้ 2,000 ออกก้อยให้100กว่า ได้อยู่มา Enchant เลย Clover 2 น่าจะเพิ่มโชคใช่ไหม มีโอกาสออกหัวมากขึ้น โอ้ นี่ไง ออกหัวรัวๆเลย ได้มา 90,000 จะ100,000แล้วฮะ โอ้โห มา สุ่มมาทีละ 50 50 50 50 ให้หมดไปเลย ให้หมดไปเลย ให้หมดไปเลยครับ ดูว่าได้อะไรบ้าง แป๊บเดียวหมดแล้ว ได้อะไรบ้าง ก็ยังเป็นอันนี้อยู่ โอ้แต่ได้อันนี้มาฮะ Legendary อันนี้ก็ Legendary อันนี้ให้ 1,000 ถึง 2,000 คูณ 2 กับคูณ 0.5 แต่อันนี้ให้ 500 ถึง 1,000 คูณ 3 1,000 คูณ 3 ก็ได้ 3,000 อันนี้ 1,000 หรือว่า 2,000 แต่คูณ 2 ก็เป็น 4,000 นะ โอ้โอ้โอ้สุ่มแบบนี้เหรอ เฮ้ย เข้าท่า แต่ละเหรียญท่าสุ่มไม่เหมือนกันออกหัวได้ 2,000 กว่า บางทีก็ 3,000 ออกก้อยได้ 900 100,000แล้วครับ มาอีกรอบหนึ่งมา ให้หมดเลย ให้หมด ให้หมดไป ให้หมดไป เหมือนเดิม อ๋อ หยินหยางไม่เหมือนกัน มีหยางกับมีหยิน อ๋อ คนละอย่างกัน อ่ะ นี่คือ map สุ่มเหรียญนะฮะ ที่ให้กลิ่นอายของความเป็น Soul RNG นะครับ แต่ว่าการเล่นก็ต่างกัน แต่บรรยากาศมันคล้ายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ